สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณทาโร่นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำ Elsu สำหรับสายตีปกตินะครับเนี่ยไอเทมตามนี้เลยนะอ่าเพื่อนๆดูแล้วก็เอาไปนำใช้ได้เลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นสายที่ผมมองว่าเล่นโซโล่ได้ดีมากๆ แล้วก็ถ้าใน rank ไม่สูงเนี่ยสายเนี้ยเก่งกว่ามูรานะครับ เหตุผลนะคือ ถ้าเป็น rank ที่ผมอยู่ใช่ไหมตอนนี้ก็คือประมาณ rank คอน สามสี่ดาวนะครับ น่าจะสามสี่ดาวนะ คือมัน fight เยอะนะครับ ถ้าเป็น rank ไม่สูงเนี่ยมันจะ fight เยอะมากๆ fight แบบ fight ถี่มากนะครับ มันทำให้ตัว Elsu เนี่ยเมื่อไหร่ที่คุณยืนซูมนะครับ แล้วแบบคุณซูมเล็งนะครับ มันจะติดซูมทันที มันจะติดซูมทันที เพราะว่าเพื่อนจะ fight แล้ว fight เลยนะครับ เพื่อนจะไม่มาแบบเออดึงจังหวะนิดนึง หรือว่ามาดักหรือว่ามาอะไรพวกนี้นะครับ เพื่อนจะ fight คือ fight เลยนะ มันทำให้แบบ เราเนี่ยไม่สามารถทำ damage ได้นะครับ กลายเป็นว่าถ้าเกิดเราซูมอย่างเงี้ย เราก็ต้องรีบที่จะปล่อยอีกนะครับ กลัวแบบปล่อยไม่ทันเพื่อน กลัวแบบ นู่นนี่นั่นนะครับทำให้มันซูมให้แม่นเนี่ยยากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยแนะนำว่า เออ คุณเล่นสายที่ผมเล่นเนี่ย แล้วคุณจะแบบ เรียกว่าไง คุณจะทำ damage ได้ทันแล้วกันนะครับ ส่วนตัวนะครับผมเนี่ยจะซูมประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ไอหลอดที่มันกำลังบีบเข้ามาเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ โดยปกติเนี่ยผมจะถ้าเกิดแบบ เอ่อผมจะต้องการเดินไปตีอ่ะ เข้าใจใช่ไหมผมจะต้องการเดินไปตีเนี่ย ผมก็จะซูมประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดนก็ดีไปไม่โดนก็ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็เข้าไปทำ damage ต่อนะ แล้วก็ Elsu เนี่ยเป็นตัวที่ตีปกติได้แรงมากๆ เป็นตัวหนึ่งนะครับ carry ตัวหนึ่งที่แบบตีปกติได้แรงแบบสุดๆเลย แล้วพอออกทารอนชิ้นแรกนะครับ มันทำให้ตัวมันเนี่ยสามารถยืนเลนได้ดี ด้วยความที่มันสามารถแบบดูดเลือดคืนได้นะครับ แล้วก็ตีเร็วขึ้นนะครับ trade กับ carry ได้โดยที่ไม่ต้องอาศัยการซูมแล้ว ด้วยความที่ตัวมันตีไกลด้วยนะครับ มันเลยได้เปรียบมากๆ แล้วการออกอ่า Morning นะครับทำให้ตัวมันเนี่ย ดี พี เอส ได้เร็วขึ้นนะครับ เนี่ยอย่างจังหวะนี้ผมก็ตัดสินใจเล่นกับไฮยานะ แล้วซูมดอกแรกไม่โดนนะครับ เลยต้อง flick ตามไปนะ จริงๆถ้าซูมดอกแรกโดนเนี่ยก็น่าจะจบไปแล้วนะครับ แล้วจังหวะนี้คำนวณพลาดไปนิดนึงนะครับ คิดว่าเขาจะตายนะ สุดท้ายเนี่ยเราเสียทางด้านของ ulti ไปแล้วทำให้แบบไม่สามารถหนีทางด้านของบันนี่ได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นจังหวะที่พลาดไปนะ ก็ในช่วงต้นเกมนะครับ พยายามยืนเลนให้ได้นะ จริงๆไม่ได้มีอะไรมากอยู่แล้ว แล้วจังหวะนี้ซูมไปครับ เรียบร้อยนะ
ของเราถูกโจมตี
อ่าจริงๆผมก็ไม่ได้ซูมแม่นๆนะ ผมซูมค่อนข้างแม่นเลย ถ้าเกิดเล่นแบบสายมูลานะครับ ก็จะเน้นการซูมอะไรเงี้ย มันก็จะซูมแม่น แต่ถ้าแบบเราไม่ได้เน้นการซูมอ่ะ เออ เราก็จะแบบใช้การสะบัดเอาอะไรพวกนี้นะครับ มันก็เลยแบบอาจจะแม่นบ้างไม่แม่นบ้างเนาะ เนี่ยอย่างจังหวะนี้ก็เป๋นะครับ <laughs> ไม่ได้ซูมเต็มหลอดอ่ะ เออผม แล้วแบบพอเราเล่นแบบเนี้ย เราเราไม่สามารถปรับปรับแบบ อารมณ์ได้แบบว่า เออ จะต้อง เออ จะต้องแบบตั้งใจซูมอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยส่วนมากก็จะซูมประมาณเนี้ย คือแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบสะบัดใส่เลยอ่ะ เออ ประมาณนั้นนะครับ แล้วคุณลองไปฝึกเล่นดูนะ มันสามารถสะบัดได้นะครับ โอ้โห แล้วจังหวะนี้ห้ายาวสุดเลยแบบนี้ก็ไม่น่ารอด <laughs> ไม่รอดนะครับ อืม แล้วสายเนี้ยมันจะเริ่มเก่งตอนไหนใช่ไหม จริงๆมันเริ่มเก่งตอนมีอ่ามอร์นิ่งนั่นแหละครับ มีทารอนมันยืนเลนได้ง่ายขึ้น แต่มันยังไม่เก่งเนาะ แล้วก็คล้ายๆกับสายสายแบบอ่ามูราดาบแดงนะครับ ก็เราจะเริ่มซูมแรงเนี่ยก็ตอนดาบแดงเนาะ แต่ทีเนี้ยไอสายมูราเนี่ยมันก็สามารถโยกได้นะครับ โยกเป็นแบบมูราอ่ามูราแล้วทารอนได้ทำให้ตัวมันเนี่ยสามารถ ดี พี เอส ได้ด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับขนาดแล้วกัน แต่ส่วนตัวเนี่ยผมว่ามอร์นิ่งมันเล่นง่ายกว่ามากๆ แล้วเดินตีปกติค่อนข้างจะเวอร์เลยนะครับสำหรับมอร์นิ่งนะ แล้วพอมีดาบแดงนะครับ อ่า เรียกว่าไอเทมหลักสามชิ้นของ Elsu เนาะ ถ้าเป็นสายมูราเนี่ยก็ นะครับ เป็นมูราดาบแดงทารอนนะ เออ แล้วของ อ่า สายนี้นะครับก็เป็น อ่า ทารอน แล้วก็มอร์นิ่ง แล้วก็ดาบแดงนะครับ เรียกได้ว่าแรงจัดๆนะ แล้วจังหวะนี้ flick ไปนะครับ เรียบร้อย จริงๆเนี่ยผมเล็ง โอ้โห แล้วมือด้าน ulti ไปด้วยนะครับ เรียบร้อย จริงๆเมื่อกี้ผมเล็งไอ้นี่นะเว้ย ล็อกซี่นะ แต่ว่าไม่ไปโดน Elsu เอ้ยไม่ใช่โดน มันไปโดนฮายา ไปโดน Elsu อะไร เล่น Elsu โอเค เพื่อนน่าจะได้นะครับ อย่างเมื่อกี้ผมตีรถถังนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเดินไปเนี่ย โอกาสที่เราจะไม่ได้คิวเนี่ยก็สูงมากๆนะครับ แล้วก็รถถังคันนึงเนี่ยมันร้อยกว่าบาทนะ เสียไม่ได้นะครับ รถถังเนี่ยคือเสียไม่ได้เลยนะ จังหวะนี้ผมก็เกมสูสีนะครับ ผมเนี่ยหาเงินหาอะไรนะ แล้วจังหวะนี้นะเขาจะเล่นนะครับ แล้วเจอเราช็อตกันไปสองทีเรียบร้อย ใครที่แบบว่าหา carry แบบมหาเทพนะครับ เล่นได้ทุกตา เก่งที่สุด เป็น carry นมหนึ่งก็ Elsu เนี่ยแหละ มันโกงมากจริงๆอะดูดิ เห็นล็อกซี่ป่ะ โอ้โห โดนคือแรงมากนะครับ โอ้โห ไม่ถึงอะ เดี๋ยวมันจะมีในเกมนี้แหละ มันจะมีจังหวะแบบยิงนะครับ แบบเวอร์มากเนาะ แล้วมันจะแบบยิงเก่งมากๆ ตอนมันมีธนูตีไกลนะ ผมบอกเลยว่าโคตรเวอร์สำหรับ Elsu อะ เป็นไอเทมที่โกงมาก คือออกกับ carry ตัวอื่นนะมันอาจจะไม่โกงเท่าไหร่ครับ แต่มันออกกับ Elsu อะ คือมันโกงมาก โกงแบบใช้คำว่าโกงมากเลยนะ ไม่ได้ใช้คำว่าโกงธรรมดา โกงมากอะ ตอนนี้พยายามที่จะเอาป้อมนะ น่าจะได้ป้อมด้านล่างนะครับ เนี่ยแล้วด้วยความที่เราเป็น Elsu ใช่ไหม roam เนี่ยไม่ไม่ต้องมายุ่งกับเรามากก็ได้นะครับ หรือไม่ต้องมีใครมาสนใจเรามากเลย เราก็เล่นของเราไปนะครับ
An ally has been defeated.
เนี่ยแล้วอย่างเงี้ย คือแบบผมไม่เสียเวลานะ คือผมก็ตี creep เห็นปะ โอ้โหผมโดนอย่างเงี้ย flick มาเล่นผมเลยบอนไอบอนนี่เนี่ย หลายรอบนะ คือบางคนเนี่ยแบบว่าเอ้ยทำไม เวลาเล่นแล้วผมไม่ค่อยไม่ค่อยรวยนะครับ แต่ผมผมหาเงินไม่ค่อยได้เลย เห็นเมื่อกี้ปะผมว่างนิดนึงผมตี creep เลย <laughs> ผมเอาเงินนะ เข้าใจไหมแบบว่าเล็กน้อยบางคนเนี่ยมองข้ามครับ มองข้ามจริงๆมันเหมือนชีวิตจริงเลย เงินเล็กน้อยหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยพอมันรวมกันเรื่อยๆนะครับ มันก็เป็นเงินก้อนใหญ่นะห้าสิบหกสิบเนี่ยเราทำแบบนี้ในหนึ่งเกมเนี่ยสักประมาณสิบครั้งยี่สิบครั้งเนี่ยก็เป็นพันแล้วนะ นะครับ เราสามารถฉีกเงินจากฝั่งตรงข้ามได้เป็นพันด้วยการทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แหมพอเข้าใจใช่ไหมน่าจะน่าจะเข้าใจอ่ะน่าจะ get เนาะ เนี่ยผมก็หาเงินนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็เนี่ยเพื่อเราไปเล่นด้านบนนะครับ เนี่ย jungle เราไปเล่นด้านบนเนี่ยเราสามารถตัดแดงได้เลยนะ ไม่ได้ผิดนะครับ แบบนี้ไม่ได้ผิดนะ เราสามารถตัดได้เลยนะครับ แล้วตัวเราเนี่ยใช้แดงได้คุ้มด้วยนะ เพื่อเรา fight ตรงนู้นนะ ยังไงเขาไม่สามารถกลับมา timing ตรงนี้ได้ทันนะครับ แล้วก็มาเคลียร์เคลียร์เอ่อเคลียร์ป่าตรงนี้นะครับ ไม่งั้นการที่อ่าพวก creep ป่าเนี่ยมันเกิดนานๆโดยที่ไม่มีใครมาตีมันเนี่ยมันจะเสียประโยชน์นะครับ เข้าใจใช่ไหมมันจะเสียประโยชน์คือมันก็จะยืนอยู่อย่างนั้นอ่ะ มันไม่ cooldown เกิดใหม่นะครับ จริงๆเราตีไปนะแล้วเพื่อเรา fight เสร็จเนี่ย บางทีเนี่ยกลับมาแล้ว cooldown jungle มันก็จะเกิดแล้วอ่า cooldown ป่ามันก็จะเกิดแล้ว พวก creep ป่าพวกมอนมอนป่านะมันก็เกิดมาเพื่อเราก็ได้ฟาร์มต่อแล้ว ประมาณนี้นะครับ แล้วตรงกลางเนี่ยมันโดนหนักนะ ใน rank นี้ก็อาจจะมีการแบบ fight กันมั่วนิดนึงนะครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้ผมโดนหนักนะ รอดไหมเนี่ยอ้าวแล้ว เอ้ยต้อง flick นะครับ ไม่งั้นแตกนะ แล้วก็เก็บไปได้ด้วยนะครับ โอเคครับซูมเอา creep สักนิดนึงเห็นไหมร้อยสี่สิบบาท ร้อยสี่สิบบาทนะครับ ถ้าคุณทิ้งเนี่ย สิบครั้งเนี่ย เงินคุณหายไปแล้วพันสี่ เพราะงั้นนะครับ ใส่ใจในการเก็บ creep ด้วยนะครับ เออบางคนเนี่ยจะบวกอย่างเดียวเลย คือสิ่งที่ทำให้เรารวยที่สุดจริงๆ คือทรัพยากรในเกมนั่นแหละครับ แล้วการที่เราแบบเก็บ kill ฝั่งตรงข้ามได้เนี่ย ก็คือการที่เราทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย อ่า ไม่มีโอกาสในการมาหาเงินแล้วกัน เรียกได้ว่าแบบตอนตายอยู่มัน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 หาเงินไม่ได้เข้าใจใช่ไหมมันก็จะมีเงินที่เด้งในเกมอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ เนี่ยมันก็จะเด้งทีละสามบาทสี่บาทอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าเขาจะไม่มีโอกาสมาแบบตี creep หรือว่าทำอะไรเลยนะครับ ตอนนี้ก็เนี่ย แลกไปนะครับคำนวณ damage ได้ดีกว่านะก็ชนะไปนะครับ เงินผมนำอ่ะแปดพันอ่ะเงินไฮยาหกพันแปด เนอะเงินไฮยาหกพันแปดนะตอนนี้ตายเยอะนะ จริงๆ ถ้าไม่ตายเนี่ย ผมบอกเลยว่าเงินน่าจะฉีกกว่านี้ประมาณสองพัน สามพันได้นะครับ อันนี้คือผมผมแบบว่าตายไปสี่ตัวนะครับ
ขึ้นจากทั้งสองฝ่ายเรื่องเหล่า นี้สัตว์เข้าใจดีกว่ามนุษย์เรา
ตอนนี้ก็ รอเหยื่อนะ ผมคิดว่าผมน่าจะใส่ได้นะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ด้วยการเงินด้วยอะไรนะครับ เดินกดเลยเห็นปะ
Your tower has been destroyed.
เห็นปะเดินกดได้เลยอะนะครับ นี่คืออำนาจของการเงินด้วยนะครับ แล้วก็ต้องไปแล้ว เพราะเรามองแมปแล้วนะครับ มีคนมาแล้ว
ถอย
ถอยลงมานิดนึงนะครับ อ่า ประมาณนี้
An enemy has been defeated.
ตอนนี้พอเรามีอ่า ทารอนนะครับ มีมีมอร์นิ่งแล้วก็มีดาบแดงเนี่ย พอเรามีสาม item ทีเนี้ยเราก็จะซูมได้แรงแล้ว นะครับ ซูมได้แรงด้วย ดี พี เอส ได้เก่งด้วยนะครับ ประมาณนั้นเลย ตอนนี้ผมก็ ตีมังกรนะครับ ไม่ยอมกลับบ้านนะ ด้วยความที่ตัวเองมีทารอนด้วยนะครับ ดูดเลือดคืนมานะ แล้วก็เราได้ buff dark มาด้วยนะครับ แล้วจังหวะนี้เราก็ได้มังกรมาด้วยนะ เรียกได้ว่าเป็น timing ที่คุ้มมากๆ แต่ถามว่ากลับบ้านไหมเลือดเท่านี้นะครับ ไม่นะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามไม่มีใครมาเก็บเราได้อยู่แล้ว แล้วก็ตีตัวเลือด creep ไปนะครับ อ่า แล้วก็เข้ามาเก็บ buff แดงต่อนะ น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูจังหวะมุดยิงกันบ้างดีกว่าเนาะ เออ เราพูดถึงการแบบ ดี พี เอส มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจังหวะมุดยิงบ้างเนาะ ตอนนี้ก็ไล่ซูมไปก่อนนะครับ โห อยู่กันสามตัวแต่ว่าซูมไม่โดนใครเลย <laughs> ทำไมมันซูมแบบ เอ้ย โดนแล้ว วันนี้นะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะ คุณซูมโดนไม่โดนไม่ต้องซีเรียส ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเล่น Elsu ไม่เก่งนะ ถ้าคุณซูมไม่แม่นอะนะครับ จริงๆอะผมซูมแย่กว่านี้อีกนะ บางตาเนี่ยคือแบบซูมแทบไม่โดนเลย อาศัย ดี พี เอส เอานะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ตอนนี้ก็ยังมีโดนมากนะครับ ซูมเก็บ kill ไปได้หนึ่งนะ ที่เหลือก็ตีตีเอานะครับ แล้วมันตีแรงมากนะ ตีแรงมาก นะครับ ตีแรงแบบแรงโอเวอร์เลยอะ ตอนนี้ก็เดินกด creep ตรงกลางนะครับ แล้วเขามาล้วงผมนะ โหเรียบร้อยเลยจังหวะนี้นะครับ ทีเผลอนะ พลาดให้เลยนะครับ นาคอสนี่คือกล้าล้วงจะจัดนะ นาคอสคือเงินตามมากนะ แต่ว่ากล้าเล่นนะครับ แล้วจังหวะนี้เพื่อนเราได้ไหมโอ้โหเรียบร้อยสวยงามครับ แบบนี้เราน่าจะมีโอกาสได้ป้อมตรงกลางสูงมากๆแล้ว แล้วก็โอ้โห มาหล่อเราน่าจะโอ้โหเรียบร้อยครับ แบบนี้โดนฮายาไหลอะ เรียบร้อยเราเสียมาหลอดไปแล้วนะครับ โอเค ได้อยู่นะ ไฟนี้ไม่แย่ไม่แย่นะครับ เราก็มาเก็บ buff แดงต่อเลยนะ หลังจากนี้เราเก็บ buff แดงได้ตลอดแล้วนะครับ เราเป็น carry นะ มันใช้ buff แดงได้คุ้มกว่า jungle อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมีธนูตีไกล พอมีธนูตีไกลปุ๊บ เดี๋ยวมาดูจังหวะยิงแล้วนะครับ จังหวะยิงแบบทีเผลอนะไกลๆนะครับ แล้วจากนี้จะ
อ่อนโยน
ซูมมานิดนึงเรียบร้อยนะ
และเด็ดขาด
เนี่ยซูมโดนแค่นี้ก็คุ้มมากๆแล้วนะครับ แล้วจากนี้ผมใส่เลยนะ เห็นไหม เห็นไหมว่า damage มันเป็นยังไง damage ไป
Defeated an enemy.
คือล็อกซี่อ่ะ คือต้องเข้าใจว่าพอมันมีมันมี buff แดงนะครับแล้วมันมีธนูตีไก่อ่ะ
จะปกป้องบ้านเกิดด้วยชีวิต
ด้วยความที่เราเคยชินกับระยะ Elsu เท่านี้ใช่ปะมันตีเราไม่ถึงเว้ย แล้วทีเนี้ยพอมันมีธนูตีไกลปุ๊บนะครับ มันกดธนูตีไกลไล่ยิงเราอ่ะ แล้วแล้ว damage มันเยอะนะครับ แล้วบวกกับ buff แดงทำให้เดินไม่ออกอีก
โยน
ทำให้แบบว่าตัวมันค่อนข้างโกงเลย จากนี้เข้าไม่ได้เราสู้ไม่โดนเลยนะครับ เนี่ยเรียกว่าเสียจังหวะไปเยอะเลยเนาะ แต่ว่าผมก็ตัดใจเดินเข้ามาตีปกตินะครับ ตีแรกไปนะ ต้องออกนะ ไอ้นี่มันชอบจับนะ <laughs> วันนี้อ่ะเกือบแตกแก อืม เพื่อเราน่าจะได้ป้อมด้านบนไหม แล้วฟอร์เรนเราลำอยู่นะครับ ด้านบนนะ เนี่ยผมก็ไม่ได้กลับบ้านนะครับ โอ้ย ฟอร์เรนเก็บไฮยาได้สวยอยู่ อ่ะ โอเคไม่แย่นะครับ ได้ป้อมด้านบนด้วยนะ
ข้าจะปกป้อง
น่าจะฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ไม่สามารถตี อ่า ทางด้านของกอสเตรเลียได้อยู่แล้วนะครับ ไม่มีไฮยานะ เดี๋ยวเราก็มาเก็บ buff แดงต่อครับ อย่าให้ขาดนะ buff แดงอ่ะ
ดี
เจอล็อกซี่อีกแล้วครับ ผมก็ต้องระวังนิดนึงนะ เนี่ย โอเค วัดเชิงกันได้นะครับ แล้วฟิกหลบนะ จังหวะนี้ไล่ยิง ไล่ยิงครับ ยิงค่อนข้างแรงนะ แล้วซูมสวนกลับไปครับ แต่ว่าไม่ได้อะไรก็เลยตัดใจซูม creep นะ แต่ก็ไม่ได้เงินด้วยนะครับ ผมก็ไม่กลับบ้านนะ เพราะว่าด้วยความเรามีทารอนแล้วก็ดูเลือดแบบนี้เอานะครับ
แม้หลายคนจะหนีจากไปแต่อีกหลายคนก็ยังอยู่
มันทำให้เกมต่อเนื่องแล้วเราหาเงินได้ด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เราอาจจะต้องใช้เกิดนะครับ อ่า ตอนนี้เรามีเกิดแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจจะเล่นลึกนิดนึงแล้วก็เซตเคียวไว้ด้วยนะครับ เผื่อแบบ อ่า มีเงินซื้อเคียวนะ
ข้าจะปกป้องบ้านเกิดด้วย
แล้วจังหวะนี้รู้แล้วล็อกซี่อยู่ในพุ่มนะครับ ไม่มี flick นะ เพราะว่าเขา flick จับเราตรงกลางไปเรียบร้อยแล้ว แล้วบอนนี่เหมือนจะเอานะครับ
ลากหัวคมคม
อ่า เดี๋ยวธนูตีไกลเราจะมาในอีกเจ็ดวิ น่าจะได้นะครับ ไฟนี้ต้องเล่นแล้ว พอเลนโดนนะครับ ผมตีเอา buff แดงก่อนนะ ซูมเล่นนิดนึงครับ ยังหามุมยิงอยู่นะ แล้วจังหวะนี้มุดมาครับ ยิงบอนนี่ไปนะ เรียบร้อย เก็บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ยังได้อยู่นะ เก็บสองครับ ดู damage จากการตีปกตินะ ว่ามันแรงแค่ไหนนะครับ เห็นไหมว่าพอเรายิงเนี่ย ถ้าเราตัดสินใจกล้ายิงธรรมดาเนี่ย มันแรงมากๆนะ จังหวะนี้เซตเคียวเกิดกลับมานะครับ
ข้าจะไม่มี
แล้วซูมยัดไปนะ โดนด้วยนะครับ แบบนี้ไม่มีการได้ป้อมมากๆนะ คือผมเอาตัวเองไปซื้อนะครับ เมื่อกี้ผมเอาตัวเองไปซื้อนะ ด้วยความที่ต้องการจะจบบ้านแล้ว แล้วมั่นใจว่าตัวเองเนี่ยมีเกิดนะครับ ก็เลยใส่เยอะนิดนึงเมื่อกี้ แล้วจังหวะนี้มา พยายามแบบกล้าตีธรรมดาหน่อยนะครับ พยายามแบบกล้ากล้าเข้า fight หน่อย คือเข้าใจว่าการซูมไกลๆมันรู้สึกปลอดภัยใช่ไหมครับแต่ว่าการเนี่ยการเข้ามาตีเนี่ยมัน damage มันเวอร์มากนะครับ อย่าอย่าทิ้งการตีปกติ ถ้าเกิดคุณแบบซูมทั้งเกมเนี่ยผมบอกเลยว่าตัว Elsu เนี่ยมันจะไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งเลยนะครับ เป็นตัวที่อ่อนมากๆ แล้วหลังจากจบเกมเนี่ยเดี๋ยวเรามาดู damage กันนะว่าตีปกติเยอะขนาดเนี้ย damage มันจะแรงกว่าการซูมแม่นๆไหม เพราะว่าเกมนี้ผมซูมโดนน้อยมากๆนะครับ ก็ เอ็ม วี พี ไปนะตานี้ สามดาวนะครับ ก็ ไอ ดี นี้ก็คือ ไอ ดี Solo ไป Supreme นะเผื่อใครแบบดูคลิปตามมาเรื่อยๆนะครับ ก็เนี่ย ประมาณนี้ครับดู damage โอเค ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วย แล้วยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย